สวัสดีค่ะ โอ้โห เรื่องนี้ต้องบอกว่าทำถึงมากจริง ๆ ค่ะ มันเป็นกระแสที่ฮือฮาทั้งในไทยและต่างประเทศแบบถล่มทลายมากๆเลยค่ะ คือลิซ่าปล่อยลุคฮาโลวีนของเธอออกมา ซึ่งก็คือลุคจิบาโรคายิบาโรอย่างที่คุณบอกเลยค่ะ ตัวละครนี้มาจากซีรีส์แอนิเมชันเรื่องดังอย่าง Love Death Plus Robots ซึ่งเป็นตอนที่คนจดจำได้มากที่สุดตอนหนึ่งเลยค่ะ เพราะมันทั้งสวยงาม น่าสะพรึงและ dark มาก ๆ กับเรื่องราวของไซเรนในทะเลสาบที่ร่างกายทั้งหมดประดับประดาไปด้วยทองคำและอัญมณีล้ำค่า ที่จะล่อลวงเหล่าทหารให้คลั่งและเข้ามาหาเธอ แต่ความปังมันไม่ได้อยู่แค่ที่ชุดค่ะ ที่ทุกคนบอกว่าเหมือนจนขนลุกเนี่ยมันคือเรื่องจริง เพราะคุณลิซ่าไม่ได้แค่แต่งตัวให้เหมือน แต่เธอดึงจิตวิญญาณของตัวละครออกมาได้แบบสุดๆค่ะ โดยเฉพาะการเคลื่อนไหวค่ะ ในแอนิเมชันตัวจิบาโร่จะมีการเคลื่อนไหวที่กระตุกกระตุก เกร็งเกร็งดูไม่เหมือนมนุษย์ ซึ่งในวิดีโอที่ปล่อยออกมา คุณลิซ่าสามารถถ่ายทอดการเต้น และการเคลื่อนไหวแบบนั้นออกมาได้เป๊ะมากๆ จนคนทึ่งกันไปเลย มีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าเหมือนท่าเต้นมากๆ จนน่ากลัวเลยทีเดียวค่ะ พอรูปกับวิดีโอถูกปล่อยออกมาเท่านั้นแหละค่ะ โซเชียลแทบแตก ฟากฝั่งอินเตอร์นี่คือเสียงกรี๊ดดังมาก หลายคนบอกว่านี่มัน so iconic เป็นสัญลักษณ์ของความปังไปแล้ว ลิซ่า looks spectacular เธอดูงดงาม น่าทึ่งมาก และลิซ่า slayed this costume ลิซ่าฟาดลุคนี้เรียบ บางคนถึงก็บอกว่า she ate that up ซึ่งเป็นสแลงที่แปลว่าเธอทำได้ยอดเยี่ยม จนกลืนกินทุกอย่างไปเลย แต่ในขณะเดียวกัน ความทำถึงของเธอก็สร้างความกลัวจริง ๆ ค่ะ มีคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากว่า takut Lis หรือ just goosebumps ขนลุกไปหมดแล้ว บางคนถึงกับบอกว่า คืนนี้ฉันคงนอนไม่หลับแน่ ๆ หลังจากไป Google มาว่าจิบาโร่คืออะไร หรือบอกว่า ตอนที่มันเด้งขึ้นมาบนจอครั้งแรก ฉันกลัวจริง ๆ นะ มันสมจริงมาก ๆ ค่ะ ความเหมือนนี้ถึงขั้นที่หลายคนจำไม่ได้ในแว็บแรก มีทั้งคอมเมนต์ภาษาเวียดนาม ภาษารัสเซีย ถามกันว่านั่นลิซ่าหรอ ฝั่งอินโดนี่ชัดเลยค่ะ มีคนบอกว่า ตอนแรกนึกว่าไม่ใช่ลิซ่า หรือหนักกว่านั้นคือ มีคนเล่าว่าตอนแรกฉันนึกว่า ไอ จี ลิซ่าโดนแฮ็กซะอีก พอเห็นรูปพวกนั้น แต่พอดูสตอรี่ที่มันเคลื่อนที่ได้เท่านั้นแหละ อ้าว นี่มันลิซ่าจริง ๆ นี่นาทำเอาช็อกไปเลยค่ะ ลุคนี้ของลิซ่ายังทำให้คนที่ไม่เคยดูซีรีส์เรื่องนี้ต้องไปตามหากันเลยค่ะ มีคนมาถามว่ามีหนังเรื่องนี้ไหม หรือจิบาโร่นี่มันมาจากประเทศอะไรหรอ แล้วคนที่เคยดูก็เข้ามาช่วยยืนยันอีกเสียงว่า ซีรีส์ตอนนี้มันดีมากๆ เป็นการช่วยโปรโมทซีรีส์ไปในตัวเลย ทีนี้พอตัดภาพมาที่ฝั่งแฟนๆชาวไทย โอ้โห นี่คือจุดที่สนุกและมีสีสันมากๆค่ะ นอกจากเสียงชื่นชมว่าทำถึงจริง ลูกสาวทำถึงเกิน หรือละชีทำถึงที่ดังไม่แพ้กันแล้ว ไฮไลท์ของไทยคือการแซวเรื่องทองค่ะ ด้วยความที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีกระแสแซวๆกันว่าทำไมคุณลิซ่าไม่ค่อยใส่ทองเหมือนที่คนไทยนิยมใส่กันพอเจอลุคนี้ที่เธอประโคมใส่ทองทั้งตัวแบบฉ่ำสุดๆ แฟนๆชาวไทยเลยไม่รอช้า เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนานเลยค่ะว่า นี่ไง ใส่ทองแล้ว จบปะ หรือใส่ประชดคนที่เคยแซวเรื่องไม่ใส่ทองหรือเปล่านั่น บางคนก็แซวแบบขำๆว่า ที่แท้ที่ทองแพงขึ้นช่วงนี้ เพราะลิซ่ากวานซื้อไปหมดนี่เอง หรือระวังด้วยนะมาดาม ทองมันแพง และถึงแม้ลุคนี้จะน่ากลัวมากๆ แต่สำหรับแฟนไทยหลายคนก็ยังมองว่าน่ารักอยู่ดีค่ะ มีคนบอกว่าเป็นผีที่สวยที่สุดในปีนี้เลย น่ารักมาก หรือแต่งผียังไงให้ดูน่ารัก และมีความเห็นที่สรุปรวมทุกอย่างไว้ว่า เป็นผีที่สวยและรวยมากๆค่ะ เพราะทองเยอะมาก สรุปแล้วการกลับมาของคุณลิซ่าในเทศกาลฮาโลวีนครั้งนี้ จึงเป็นการสร้างปรากฏการณ์ที่สมบูรณ์แบบมากๆค่ะ เธอไม่ได้แค่แต่งตัว แต่เธอแสดงเป็นตัวละครนั้นจริงๆ สร้างทั้งความทึ่ง ความกลัว ความชื่นชม แล้วยังเชื่อมโยงกับกระแสสังคมในไทยได้อย่างน่ารักและมีอารมณ์คุณ สมกับที่คุณบอกเลยว่า ไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจริงๆค่ะ
และอีกสื่อโซเชียลคือต้องบอกว่ากระแสสนุกสนานและมีสีสันมาก ๆ เลยค่ะ แน่นอนว่าเสียงชื่นชมในความทำถึงนี่ดังมาก่อนเลย หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าทำถึงจริง บางคนก็บอกว่าทำถึงมาก ๆ ยิ่งไปกว่านั้นคือชมว่าโคตรเหมือนคือเหมือนต้นฉบับในซีรีส์มาก ๆ จนน่าทึ่งค่ะ มีคนที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้อยู่แล้วก็เข้ามาเสริมด้วยว่า อี พี นี้โคตรดี แถมยังบอกว่าดูซ้ำบ่อยมาก และแอบสงสารตัวละครนี้ตอนจบด้วย แต่ประเด็นที่ดูเหมือนจะถูกพูดถึงมากที่สุดในหมู่แฟนไทย จนกลายเป็นมีมไปแล้ว ก็คือเรื่องทองค่ะ เพราะลุคนี้คือการใส่ทองแบบฉ่ำสุดๆ มันเลยไปตรงกับประเด็นที่เคยมีคนแซวๆลิซ่าก่อนหน้านี้ ว่าทำไมไม่ค่อยใส่ทองเหมือนคนไทยทั่วไป ครั้งนี้เลยเหมือนเป็นการตอกย้ำความปังแบบติดตลกค่ะ มีคนคอมเมนต์เลยว่า ใส่ทองแล้วจบปะ เหมือนเป็นการประกาศให้จบเรื่องนี้ไปเลย บางคนก็วิเคราะห์เลยว่า ที่ทำลุคนี้ต้องเป็นเพราะใส่ประชดคนแซวเรื่องไม่ใส่ทองหรือเปล่านั่น หรือขยายความว่าที่ใส่ฉ่ำขนาดนี้ก็เพราะโดนป้าข้างบ้านสงสัยว่าไม่ใส่ทองหน่อย เลยจัดเต็มให้ดูซะเลย ความฮายังไม่จบแค่นั้นค่ะ เพราะเห็นทองที่เยอะขนาดนี้ ทุกคนก็พร้อมใจกันแซวต่อแบบขำๆ มีคนบอกว่าที่ทองแพงขึ้นเพราะลิซ่ากวานซื้อหมดนั่นเอง โทษว่าเป็นเพราะเธอเลยทำทองขาดตลาด บางคนก็จินตนาการไปไกลกว่านั้นว่า ไปกู้สหกรณ์มาซื้อทองให้พวกป้าเขาชื่นใจ ฮ่าฮ่าฮ่า หรือบอกว่านี่คือการขิงเก่ง โชว์ว่าหลังจากทำงานอย่างหนัก ในที่สุดก็มีเงินซื้อทองแล้วนะ แต่ก็ไม่วายมีคนแสดงความห่วงใยแบบติดตลกว่า ทองแพงนะช่วงนี้ ใส่ไปไหนก็ระวังด้วยนะมาดาม ในขณะที่ลุคนี้จริง ๆ แล้วน่ากลัวมากๆ และก็มีคนไทยที่บอกว่า น่ากลัว กลัวแล้วค่ะค่ะ หรือบอกว่าเรื่องนี้น่ากลัวมาก แต่หลายคนก็อดไม่ได้ที่จะมองว่ามันน่ารักค่ะ มีคำถามเกิดขึ้นว่า แต่งผียังไงให้ดูน่ารัก หรือบางคนก็ยกย่องไปเลยว่า ยกให้ผีที่สวยที่สุดในปีนี้เลยน่ารักมาก ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำไปสู่ข้อสรุปที่ว่า เธอคือเป็นผีที่รวยมาก หรือถ้าจะให้ครบถ้วนกว่านั้นก็คือเป็นผีที่สวยและรวยมากค่ะ แน่นอนว่าด้วยการแต่งหน้าที่เปลี่ยนไปขนาดนี้ ก็มีหลายคนที่จำแทบไม่ได้ในแวบแรก มีคนบอกว่าแวบแรกมองเป็นสายป่าน ซึ่งก็มีคนอื่นมาเห็นด้วยว่านึกถึงสายป่านเหมือนกัน บางคนก็บอกว่ามองเป็นคนอื่นอย่างมิวกี้ประยา หรือที่เหนือความคาดหมายมากๆ คือมีคนบอกว่า แวบแรกนึกว่าครูไพบูลย์ก็มีค่ะ แถมยังมีคนช่างสังเกตบอกว่าลุคนี้ดูอวบขึ้น ปกติจะ slim มาก ก็น่าจะเป็นเพราะชุดที่มันดูหนาและมีเครื่องประดับเยอะนั่นเองค่ะ และจากกระแสการตอบโต้เรื่องทองที่มันดูเหมือนรู้จังหวะไปหมดนี่เองทำให้แฟนๆ หลายคนเริ่มสงสัยและตั้งทฤษฎีกันอย่างสนุกสนานค่ะว่าลิซ่าต้องรู้กระแสในไทยแน่ๆ มีคนบอกว่าชีอ่านทุกคอมเมนต์ แต่ที่เด็ดที่สุดคือมีคนแสดงความเชื่อมั่นเลยว่า เชื่อปะกูว่านางมีแอคอยู่กลุ่มชาวหออินทูจริง ๆ คือคิดว่าลิซ่าต้องมีบัญชีลับแอบส่อง feedback แฟนคลับไทยในกลุ่มปิดแน่ๆ ถึงได้เล่นกับกระแสได้ถูกจังหวะขนาดนี้ อ๋อ แล้วก็มีอีกหนึ่งความคิดเห็นที่แอบจิกกัดสถานการณ์ปัจจุบันเบาๆว่า รอเขมรจะเคลมอะไรอีก เป็นการปิดท้ายที่สะท้อนว่าลุคนี้มันปังจริง ๆ จนต้องมีคนอยากเคลมแน่นอน แหม แล้วเพื่อนๆมีความรู้สึกยังไงบ้างมาเม้นต์กันนะคะ